กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนาผมมีเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวง โดยท่านอธิบดีครับท่านประธานที่เคารพครับสืบเนื่องจากที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายกเทศบาลตำบลหัวทะเลท่านเอกภพโตมรศักดิ์และท่านกำนันมาโนชแสงจันทร์รวมไปถึงพี่น้องประชาชน หลังจากที่ทางกรมทางหลวงได้มี การจ้างที่ปรึกษาออกไปสำรวจออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข224กับทางหลวงหมายเลข226หรือเราเรียกว่าแยกหัวทะเลซึ่งในบริเวณนี้ห่างจากเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเพียง2 กิโลเมตรครับ ซึ่งเป็นโครงการที่แปลกใจอย่างยิ่งเพราะเนื่องจากว่าค่าการดำเนินการก่อสร้าง ในการแก้ไขปัญหาแยกหัวทะเลโดยการสร้างทางรอดหรือสะพานข้ามเนี่ย พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้เห็นด้วยครับ ถึงแม้ในขณะนี้ทางกรมทางหลวงจะได้มีการปฐมนิเทศโครงการ ในวันที่7 สิงหาในครั้งแรกและในครั้งที่2คือวันที่8 ตุลาปี 63พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับไม่เห็นด้วยสิ่งที่ไม่เห็นด้วยก็เพราะว่ามันจะกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของภูมิทัศน์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าที่ใดที่มีการก่อสร้างทางข้ามเนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือพี่น้องประชาชนในละแวกนั้นก็ถึงขนาดจะต้องปิดกิจการลงอย่างที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในทางออกที่ดีครับ ผมเองขออนุญาตนำเสนอก็คือการแก้ไขปัญหาโดยการเดินรถทางเดียว หรือการทำวงเวียน เพื่อจะแก้ไขปัญหา และงบประมาณที่ได้มา 8.5 ล้านเนี่ย น่าจะนำไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมและในขณะเดียวกันครับสิ่งที่จะตามมาก็คือถ้าเราสามารถดำเนินการตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เดินทางสะดวก และสำคัญไปกว่านั้นก็คือทำให้การก่อสร้างนั้นได้เกิดประโยชน์คุ้มค่าต่อการลงทุนไม่ใช่จะเอางบประมาณมาสร้างแล้วจะสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจึงกราบเรียนท่านประธานครับเพื่อขออนุญาตส่งต่อเรื่องไปยังกรมทางหลวงครับกราบขอบพระคุณครับ